อืม โอ้
โอ
ไม่นะ
้
ทำไมอ่ะ อุ้ยไข่ดาวไม่โซ่
นี่น่าลองเอาแป้งโพ
อะไรนะ
โพอ่ะแล้วก็หายบนโฆษณา
เออ
แต่ซื้อหมดแล้ว
ใช่เราเพิ่งนึกได้นะคะแล้วดูถ่าย behind the scene ค่ะคุณนะ นี่ เอาไปลง TikTok นะคะว่าเป็นยังไง วันนี้ก็ทำภารกิจนะคะซื้อมงซื้อมาซื้อผงซื้อผ้านะคะไปดูกันเลยนะคะ
ขอพักก่อน
คือโทษนะ ปอนวายโทษนะเหมือนหล่อนจะไปเดินป่า อีดอก คือ <laughs> ตลกอ่ะ มาต้องเอาของนี้
อ๋อ ของต้มอะไร
ตอนไหนตอนไหนครับ
ไม่เท่ากันเลย
นี่ไงเข้าอยู่
ใช่ไหมล่ะ
หรือเปล่า ต่อติดถูกปะเนี่ย
ถูก
คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่
หรืออันนี้
เออ
นี่ไง
เอามา
อันนู้นดูนะคะ อ่าวัดใจอีกแล้ววัดไว้มา อุ้ย ดึงนะคะ เอาไว้ฮึบ ตรงแน่เอาดึงนะคะดึงนะคะ
เดี๋ยวนะ มึงดึงแรงมาก อะไรนะ อะไรนะ
อุ้ย
เพราะมันเป็นอะไรเป็นเทปเหรอ
ใช่
อ๋อ อ๋อมันติดเทป ไม่เป็นไร
อืมไม่เป็นไรเราเก็บเทปนี่ แต่เยอะแต่ ยังไงไว้ตอนนี้ หายย้อนแสงสุดๆ ผลไม้เดย์สองค่ะฮัลโหล
ผัดไทยร้านนี้อะไร
<laughs> บดบดบดเอเนจีวันนี้ก็มา ต่อจากเมื่อวานนะคะไปดูกันว่าทำอะไรบ้างนะคะซึ่งเมื่อวานอัปเดตก่อน <laughs> กลับบ้านไปหลับแฟตเลยนะคะไม่ได้ทำอาหารเลยจริงไหมพูดออกมาพูดออกมา
จริง
เห็นไหมล่ะนั่นแหละค่ะนี่ก็ดูนะคะว่าทำอะไรกันบ้างอัปเดตอัปเดตนะคะ
พาใจ
นี่นะคะ
Two thousand years later.
มันน่ารักดีนะ แป๊บนะมันทำอะไรวะ อ๋อ ยาทวิตเตอร์
เป็นไงบ้างคะบอลไว
ดีชอบ
บรรยากาศเบื้องหลัง สุดทรหดมาก
ในที่สุดเสร็จแล้วเรียบร้อย่
นี โอ้ยเกลียดอ่ะ และนี่นะคะก็คือใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าเสร็จยัง
ยัง
ยังนะคะเหลืออีกนิดหน่อยนะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะคะ เดี๋ยวไว้จะ มาถ่ายอีกรอบนะคะ ดูการตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มแล้วนะคะ นี่นะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกรอบนะคะว่า finish look จะเป็นยังไง finish จะเป็นยังไงนะคะ เป็นไงไว้วันนี้
เหนื่อยสุด
จริงพี่ดอกคือ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะคะ ก็เพิ่งจัดเสร็จค่ะ ยมมากวันนี้ ถูกไหม ไปหาอีกข้าวนี้ คือไม่เห็นหล่อนเลยอะหัวหายวับ
อ๋อ มันอันนี้อยู่ มันมืดอยู่เหรอแป๊บนึง
อ๋อโอเค
ต้องรอไอ้เฟรม ไอ้เฟรมถ่ายนะ